ไม่ได้ถือบอก
โอ้ยก็เนี่ยไม่ได้เข้าตรงกลางไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยมันต้องเป็นตัวยืน
ถ้าว่ามันจะตัดแก้มันเห็นเท่ากัน
ก็เขาเนี่ยอยู่อย่างนี้แล้วไปตัดไงสายมันอยู่อย่างนี้เท่ากันเกี่ยวตัดยังไง
เดี๋ยวจะสั่ง สวัสดีครับพี่
คงไม่ใช่มีทางแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็ ประกันสังคมนะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมดูข่าวใช่ไหมครับรู้สึกว่าผมฟังเมื่อสองวันคนหนึ่งซื้อได้ สามพัน บาท ต่อเดือนเท่าที่ฟังนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือว่าต้องรอ ในส่วนของแนวทางที่เขาจะดำเนินการถัดไปดังนั้นเราอันนี้การทำตะกร้าเนี่ยเป็นความต้องการของพวกเราเลยนะครับ ท่านเป็นจัดหางานจังหวัดนะครับ ครับ ที่นี่อยู่ด้วยแล้วก็เราคงมาฝึกอาชีพให้ที่นี่อยู่นะครับ สำหรับผมนะครับที่ต้องการฝึกอาชีพนะครับผู้ที่เดือดร้อนที่สุด
ตึมเลยค่ะนะคะ แต่ว่าธัญญาเป็นคน
นโยบายต่างๆในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณลงมาในเรื่องของการฝึกอาชีพอ่ะก็จะน้อยกว่า
ใหญ่มากเลยนะจัดหางานต่างด้าวลูกน้องเพียบประกันสังคม ศูนย์พัฒนาฝีมือมีสวัสดิการเป็นองค์กรเล็กๆที่สุดเรามีบุคลากรนิดเดียวในบรรดากระทรวงแรงงานนะครับแต่ภารกิจ
ที่สำคัญนะครับ อาสาสมัครแรงงานของเราเนี่ย
ให้มัดเหมือนกับหูลูกเล็กคือมัดตรงกลางแล้วพันลงมานี้คันนี้พันลงมานี้ นะ เสร็จแล้วนะครับ คือพันหูเสริมพันหูหิ้วพันปากนะครับ
มันก็ลำบากปกติอะเนาะถ้าว่าเราไม่เคยสานเงี้ยเราเราคือเราไม่เคยทำมันก็ลำบากนิดนึงถ้าเราเข้าใจอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเรา
อืม
คือว่าเราไอ้นี่แล้วเราเข้าใจแล้วมันก็จะทำง่าย
แล้วการสานเนี่ยใช้เวลากี่วัน
เออถ้าไม่เป็นเลยก็ประมาณสามวันถ้าเป็นแล้วก็วันครึ่ง
อืม แล้วเกิดมีคนเข้ามาขอซื้อนี่ขายลูกละเท่าไหร่
ลูกใบละห้าร้อย
ห้าร้อยมันมันตามตามลายหรือว่ายังไงฮะ
ตามต้นทุนที่เราซื้อมา
อืม
ตะกร้าเราจะซื้อมาใบหนึ่งสามร้อย
อืม
สามร้อยแล้วก็เราคิดว่าค่าแรงวันละสองร้อย
อืม ถ้าเป็นนี่วันเดียวเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นนี่สองวัน
สองวันเต็มที่
อืมแล้วทำมาได้กี่ลูกแล้วเนี่ย
ทำมาได้ประมาณสี่ห้าลูกแล้ว
สี่ห้าลูกแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วขายไม่ขายขายไปหมดยังฮะ
ขายได้ หมดแล้วค่ะ
ลูกละห้าร้อย
ค่ะ
โอเคครับ